ครับผม
แล้วก็ใครรับบทเป็นอะไรบ้างฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น
โอเคสวัสดีครับกันนะครับ รับบทเป็นกรีนครับในเรื่อง
สวัสดีครับเซฟนะครับรับบทเป็นไมโทครับผม
สวัสดีครับเจดนะครับรับบทเป็นโชกุนครับผม
สวัสดีครับจั๊มพ์นะครับรับบทเป็นแก๊ปครับ
สวัสดีค่ะป่านนะคะรับบทเป็นน้ำว้าค่ะ
สวัสดีครับเบสนะครับรับบทเป็นพอร์ตครับ
สวัสดีครับนุครับผมรับบทเป็นไนท์ครับ
สวัสดีครับแม็กครับผมแล้วผมเป็นพี่พอลครับผม
เชื่อว่าหลายๆคนแบบว่าแอบ trailer แล้วแหละแต่ว่าอยากจะให้แบบว่าเล่านิดนึงซิว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง เอาคนที่แบบว่า spoil เก่งที่สุดมา
เฮ้ย
ใครดีอ่ะ
เดี๋ยวมันจะบอกหมดนะสิ
ก็วุ่นรักนักจิ้นนะครับก็เป็นซีรีส์ romantic comedy ครับซีรีส์ feel good ครับผมก็จะเป็นเรื่องราวของ กลุ่มนักเรียน นักศึกษามหาวิทยาลัยที่ฟอร์มวงกันอยากไประดับประเทศครับแล้วก็ โดยที่ระหว่างทางเนี่ยก็มีเรื่องของความรักเรื่องของมิตรภาพ แล้วก็เรื่องของคู่จิ้นเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็จะมีเรื่องป่วนๆให้ได้ลุ้นแล้วก็ได้สนุกกันไปครับ
มีใครอยากเสริมอะไรไหมเอ่ย มีใครแบบอยากจะ spoil อะไรนิดๆไหมเอ่ย
รอดูดีกว่า รอดูดีกว่า
รอดูว่าจะวุ่นขนาดไหน
ตามชื่อ
ขนาดไหน
ตามชื่อเรื่องเลย
ต้องถามก่อนเลยว่าวุ่นขนาดไหนคะ
เอางี้เบื้องหลังคืออยู่นิ่งกันไม่ได้
หัวจะปวด
หัวปวดทุกคน
ก่อนจะไปจิ้นใครวุ่นสุดดีกว่า
ใครวุ่นสุดเหรอ
เอาวุ่นในเรื่องไหนครับผม
แสดงว่าวุ่นกันหมดใช่ไหม
วุ่นวายมากนะครับเรื่องนี้
หลายช่อง
งั้นพี่ไม่อยากรู้วุ่นละจิ้นดีกว่าจิ้นแค่ไหน
อุ้ยอุ้ย พูดได้หรือเปล่าอุ้ย
บ้าละ
เก็บไว้รอดูกันหรือเปล่า
มาจุดนี้แล้วต้อง spoil นิดนึงแล้วค่ะว่าจิ้นแค่ไหน
spoil ได้หรือเปล่า
ก็คือต้องบอกว่าในเรื่องนี้ก็จะมีคู่จิ้นหลายคู่นะครับ ก็แต่ละคู่ก็จะมี way ไปในทางของตัวเองว่า คู่จิ้นคู่หนึ่งอ่ะมีกี่คนครับผมก็
สามเศร้าบ้าง
คุณก็ไปพูดทำไมล่ะ
trailer ก็ดูรู้แล้ว
ไหนๆก็แล้วเนอะก็มีคู่จิ้นอยู่แล้วใครคู่ใครบ้างคะ
ใครคู่ใครบ้างก็
ที่สามารถบอกได้
จริงๆตอนนี้ที่ ดูตาม trailer นะครับตาม trailer ก็มีพี่แม็กกับพี่นุหนึ่งคู่ใช่แล้วก็ พี่เจพี่เซฟแล้วก็กันกันก็จะเป็น
วังวน
วังวน ยังไม่รู้ว่าคู่ใครแต่ว่าให้ติดตามในซีรีส์แล้วกันครับ
แต่จะบอกว่ามีคู่ลับด้วย
คู่ลับ
ขอไม่เลยนะคะ spoil หน่อยสิ
มีอีกเหรอ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ จริงเหรอ
พูดได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องติดตาม
เออ
ขอกันแบบ
อะไรนะ
เราอะไรยังไงบ้าง
อะไรนะครับ ขอโทษนะ ทีละคู่
อะไรยังไงบ้าง
คู่จำก่อนไหม
คู่หลักก่อนเลย
คู่หลักก่อน
ไม่ใช่คู่ก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆไม่ใช่เหรอ
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอ อ๋อโอเคก็เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อน
เนี่ยมันมีอะไรให้ลุ้นแล้วแหละ มีอะไรให้ลุ้นแล้ว
ก็สำหรับ ผมกับป่านนะครับคือแก๊ปกับน้ำว้าก็จะเป็นความ ที่ได้มารู้จักกันโดยบังเอิญใช่ครับแล้วก็เหมือนกับ ตอนแรกมารู้จักกันต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่า ผลประโยชน์ หวังผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้กลายเป็นว่าอยู่กันไปเรื่อยๆก็
เริ่มรู้สึก
เริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างใช่ทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มแบบซับซ้อนแล้วก็เริ่มเปลี่ยนไป
บอกก่อนนะคะที่ว่าจะจบเรื่องแล้ว
ใช่ โอ้ยพี่อันนี้ spoil แต่ว่าในหนังอะมีอีกเยอะเลยใช่ spoil แค่นี้พอ
ต่อไปคุณ
ครับคู่เราเลยไหม
ก็ ตัวไมโทกรีนแล้วก็โชกุนนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า
ของเราก็เป็นพี่สิไม่ใช่คู่ใช่ไหม
อะไรนะ
เป็นขี้
เป็นขี้
เราครับผมขี้เรา
ก็จะแบบว่า ตัดสินใจไม่ถูกแล้วก็เกิดมีเรื่องราวทำให้แบบว่า
ลุ้นไปตลอด
เวลาใช่ว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดีหรืออะไรแบบนี้
คือเราหลายใจแหละแค่นั้นแหละ
ก็บอกให้เขารู้ไปก็จบแล้ว
ว่าหลายใจ
เออหลายใจ
โอเค
ไม่ต้องดูแล้ว
ในซีรีส์
เกือบละ
บ้านะ
อ่ะต่อเลยค่ะ
ครับผมก็ Nightfall ก็จะเป็นแบบ
All night
โอเคก็ได้ แล้วผมก็จะเป็นแบบคู่แบบเบาสมอง
เบาสมองเออไม่ต้องคิดเยอะ ดูแบบว่าชิว
คู่อื่นเขาเครียดกันไปแล้วก็คู่นี้ก็แบบมาแบบ เขาเรียกว่า balance ครับผม
ชิลจริงเหรอ
เออชิลจริงหรือเปล่า
ชิลจริงหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
แก้ตัว
หรอ
ไปเรื่องอื่นต่อเลยเดี๋ยว
ที่พูดตัวเองพูดน้อยนะ
เออ
เจียมเลย
พูดมากไม่ได้ครับ
วันนี้หลังจากที่แบบว่าทุกคนแบบว่ารอลุ้นกันมาใน EP 1แล้ว
ครับ
ยังไงบ้างคะ EP 1มันจะ ลุ้นอะไรยังไงแค่ไหนจะพีคตั้งแต่ต้นเลยไหม
เป็นการ
ต้น การปูดีกว่า
เป็นการเปิดเรื่องว่าแบบมันจะปวดมันจะวุ่นวายขนาดไหนเลยครับผมแค่เริ่มเนี่ยผมว่ามันก็มีความแบบวุ่นวายบางอย่างแล้วก็แบบ moment อะไรต่างๆเนี่ยก็ผมว่า ต้องไปรอดูใน EP 1ครับผม
ครับผม
ของเรานี่มีทั้งหมดกี่ EP คะ
10
10 EP ครับ
มันจะพีคที่สุด EP ไหน
พูดยากนะ
กราฟมัน roller coaster
บอกว่าทุก EP จะได้ไหม
มันก็มีเนาะ peak แต่ละ EP
ใช่
ใช่ คือแต่ละ EP จะมีแบบจุดไคลแม็กซ์ต่างกันไป เพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ครบทุก EP ครับใช่
เป็น peak ของในแต่ละคู่ไป
ใช่
มันจะแบบ1เชื่อม2 2เชื่อม3 3เชื่อม4ไปเรื่อย
ใช่
ห้ามพลาดเลยสัก EP
ถูกต้องครับ
งั้นเอาเป็นขอเป็นความรู้สึกของเราดีกว่าวันนี้ได้ให้มาดู EP 1กับแฟนๆด้วย ขอทีละคนเลยละกัน
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยครับ พี่แม็กก็แหละ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นมากครับ เนื่องจากว่ายังไม่ดูเหมือนกันฮะ <laughs> ก็เลยรอดูไปพร้อมกันนี่นะครับ
ครับก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่าแบบเท่าที่เราแสดงเราเล่นมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะแบบวุ่นสุดๆแน่นอนครับผม
ครับ
ก็ รู้สึกว่า มันน่าติดตามว่าแบบที่เราเล่นไปหรือเราแสดงไปเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงเนอะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าก็ยังไม่เห็นเหมือนกันยังไม่เคยเห็นตัวเอง
จะบอกว่าตัวของเบสเนี่ย สุด
ตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
คือผมว่าเป็นเหมือนเป็นกุญแจดอกแบบเล็ก
ไม่ดอกเล็กอะ
ๆเป็นดอกแบบเล็ก ๆ ที่แบบค่อย ๆ แบบไขทีละคู่ให้มันแบบ จนออกมาแบบกลมกล่อมไง
บอกว่าสำคัญมากตัวนี้
ก็อย่าเพิ่งพูดไป
ชอบมาก
อะไรนะฮะ
เขาคาดหวังกันแล้ว
ออกมาแล้วฮาลืมลืมลืมเลยครับ
เฮ้ย
คนนี้
ขนลุกแล้วอ่ะ
พูดไป
ไหลเตรียมสั่นกันได้เลย ขำกันไหลโยกอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผม
โอเค
ค่ะก็ ขอใบ้แค่ว่า EP แรกก็วุ่นวายแล้ว ใช่ <laughs> ไปแค่นี้พอ
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง EP 1
EP 1หรอ ก็เป็น EP ที่เราเจอกันไง ก็ EP 1ก็วุ่นวายเด็ก
เจอแล้วเหรอ
โดนบิด
เจอแล้ว
เฮ้ยเล่นจริงไหมเนี่ย
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจถ่ายทำแล้วก็ตั้งใจทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า ยังไม่เคยดูอ่ะอยากดูมากๆอยากดูไปพร้อม ๆ ทุกคนครับ ก็ โปรดติดตาม ตอนต่อไปแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆด้วยสำหรับวุ่นรักนักจิ้นครับ
ครับผม ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเขินมากกว่าครับ คือไม่เคยเห็นตัวเองในจอใหญ่ๆ ใช่แล้ววันนี้วันแรกที่จะได้มาเห็นครับผม พร้อมกับแฟนคลับ ก็อยากให้ลุ้นกันไปต่อครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับที่ได้มาดูพร้อมกับทุกคน เพราะว่าเราก็ จากการที่เราไปถ่ายกันมา มันก็สนุก ในการตอนถ่ายด้วย แล้วก็ไปหลายที่หลาย แล้ววันนี้ได้มาดูจอที่ใหญ่แบบ ตื่นเต้นมากครับผม
ครับ ก็
ปิดท้ายที่ต้องแบบ
สุดท้ายที่ต้อง
ไง ก็ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็หวังว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยชอบถอดสมองสามารถถอดสมองดูได้เลยว่าเรื่องเนี้ย มีครบทุกรสครับผมมีครบทุกรสครับผม
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากมีครบทุกรสครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
ครับผม
แอบถามก่อนวันนี้เนี่ยจะมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์
จริง ๆ วันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษเนาะสำหรับ
มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนี่ย
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
เซอร์ไพรส์จริงอันเนี้ย
ก็มีเซอร์ไพรส์จากพวกเราแล้วกัน เล็กๆน้อยๆสั้นๆ ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามดูในโรงพร้อมกันครับ
ครับผม
ของเราเนี่ยคือติดตามได้ที่ช่องทางไหนวันไหนเวลาไหน
ก็สามารถติดตามได้ในช่องทาง YouTube MchoiceTH นะครับ ทุกวันพุธ2ทุ่มตรงครับผม
อ่ะ สุดท้ายฝากเลยค่ะให้ฝากถึงแฟนๆว่าติดตามพวกเราทุกคนทุกคู่ด้วยเอาภาษาไทยก่อน
โอเค
ที่อยากให้ฝากเป็นภาษาไทย อังกฤษเป็นจัมป์แล้วก็ภาษาจีนเป็นเจน
โอ้โห
ได้รับมอบหมายหน้าที่แล้วนะ
สามภาษา
ภาษาไทยก่อนก็ได้
อ่ะภาษาไทยก่อน ยากสุดหรอ ภาษาไทย
ฝากพี่เซฟแล้วกัน
ฝากติดตาม
ภาษาอังกฤษ
อ่ะ
วันไหนช่องทางไหนฝากติดตามซีรีส์เราแล้วก็ฝากติดตามคู่ของเรา ฝากแฟน
ใครอ่ะใครอ่ะพี่เบส
อ่ะใช่เหรอก็
อ่ะพี่นูนะ
โอเคครับผมก็ฝากติดตามนะครับผมซีรีส์วุ่นรักนักจิ้นนะครับผมรับชมได้ทาง YouTube MchoiceTH ครับผมทุกวันพุธเวลา2ทุ่มครับผมรับรองว่าทุกๆคู่เนี่ยสนุกแน่นอนครับผม
ๆเป็นแฟนเลยค่ะภาษาอังกฤษ
Okay, for the international fans, please stay tuned for our series, Why You Why Me, the series. We are very, very excited and very proud to represent to you. The series is gonna go on our YouTube channel, which is MchoiceTH. So please go subscribe and show us some love and support. And see you soon.
ภาษาจีน
希望大家能喜欢我们的这一部剧，然后希望大家能关注我们这一部剧，可以在 YouTube 里面的 MchoiceTH 关注这一部剧，然后每周三的晚上8点，对。
โอเคนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
<laughs>
Welcome to Star Society.